ราศีและลัคนาราศีพฤษภครับ หลังจากดาวพฤหัสบดียกย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายนแล้ว ยกย้ายจากตำแหน่งโชคลาภเข้าไปสู่ตำแหน่งวินาศหรือว่าปกปิดซ่อนเร้นนั่นเองนะครับ ราศีพฤษภเองนะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของลาภผลที่มาแบบตรงๆนะครับ แต่คุณจะสามารถแสวงหาลาภผลที่เป็นแบบลับๆนะครับลาภผลที่ไม่เปิดเผย หรือถ้าคุณมีคนที่คอยสนับสนุนอยู่ คนที่คอยอุปถัมภ์อยู่ ก็จะเป็นลักษณะของการอุปถัมภ์แบบลับๆนะแบบอยู่เบื้องหลังไม่เปิดเผยนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับอาจจะมีเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่ซุกซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับ โดยที่อาจจะยังไม่ได้แสดงผลออกมามากนัก ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วย โดยรวมแล้วนะครับยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบไม่ได้แย่นะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องมีสติแล้วก็ควบคุมให้ดี สิ่งที่ควรจะออกสื่อคืออะไร สิ่งที่ควรจะปกปิดไว้คืออะไร อยู่ที่ดุลพินิจของคุณครับ